เสียงอ่านธรรมบรรยายเรื่อง ทำกรรมฐานยังไม่ได้ ให้สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พาหุงมหากาก่อน จากหนังสือแก่นแท้แห่งพระกรรมฐาน พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี นายละไม้กับสามีมาเข้าวัดทำบุญที่วัดอัมพวันก็ไม่กี่ปี อาตมาก็ชี้แจง ชักจูงให้คุณนายนั่งกรรมฐาน เดินจงกรม ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เพราะว่า คุณว่าสามีทำแล้ว แต่คุณนายพอลงมือปฏิบัติก็ทำไม่ได้ ขวาเป็นซ้าย ซ้ายเป็นขวา พองหนอ ยุบหนอ ก็กำหนดไม่ได้ อาตมาก็มาคิดหาอุบายที่จะสงเคราะห์คุณนายให้ทำให้ได้ สงสารคนประเภทนี้ อยากจะทำนัก แต่ทำไม่ได้ เดินจงกรมก็เซ วันหนึ่งแกก็มาที่วัดถามว่า หลวงพ่อมีคาถาไหม ฉันทำกรรมฐานไม่ได้แน่ อยากจะสวดมนต์ อาตมาก็เลยบอกว่า โยมจะท่องได้หรือ อ่านหนังสือไม่ออก แกก็บอกว่า ฉันจะให้ลูกสอน อาตมานึกได้ข้อหนึ่ง ต้องให้คุณนายสวด พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เพื่อเป็นอุบาย หนักเข้าแม่ละไม้ท่องได้ ลูกสอนวันละตัวสองตัวท่องได้หมด ก็สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พาหุงมหาการุณิโก พอจบแล้ว หันมาเอาพุทธคุณอย่างเดียว ให้สวดเท่าอายุเกินกว่าหนึ่ง เกิดยึดมั่นสติดี ก็สวดหนักเข้าทุกวันทุกวันจนสบายใจญาณวิถีเข้าสู่สติสัมปชัญญะ สติมา มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของแกเอง ก็ทำให้เกิดสติดีขึ้น พอสติดีขึ้น แกมาเล่าอะไรแปลกๆให้ฟังบอกว่า ฉันสวดได้หมดแล้ว แล้วมันคล่องแคล่วในใจ พอให้เดินจงกรมก็เดินได้ เพราะสติดีเสียอย่าง แล้วบอกว่าพองหนอ ยุบหนอได้ไหม ก็กำหนดได้อีกเหมือนกัน และคล่องได้จากสวดมนต์ อันนี้เป็นไปได้เหมือนกัน